ห้า หก เจ็ด
อือหือ
แปด
เขามีแต่คนเขาเป็นคนถ่ายคลิปให้ตลอดค่ะ
เก้าสิบ หนึ่งสองสาม
ช่วยทำงานน่ารัก
สี่ ห้า หกเจ็ด
ซื้อ10 บาทเองใช้งานได้
แปด เก้า สิบหนึ่งสอง
อือฮึ
สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบพอแล้วเหนื่อยแล้ว
สวยไหมลูก หมูน้อยสวยไหมคะ
สวย
สวยไหมคะ
เดี๋ยวตาเดี๋ยวเอานั่งไอ้นี่ก่อน
สวย
เมื่อก่อนอ่ะได้อยู่นะ
เอาหนึ่งสองเอาเร็วหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบเดี๋ยวเดินไม่รอต่อเช้า
เมื่อกี้เขาลุกออกไปข้างนอกไปนั่งกิน
อืม
อืม เงียบไม่มีเสียง เกิดอะไรขึ้นลูกสาว
อืมใช่
อ๋อ ไม่ปกติเขาจะมีเสียงเขาจะพากย์เสียงไปด้วยไง
เออ ไม่ชิน
ปกติจะพากย์เสียงเอง บอดี้การ์ดมีคนมาคุม มีลูกสาวน้อยน้อย มีแต่เด็กนี่แหละน่ารักดี
<laughs>
เออเราพลอยเป็นเด็กไปตามเด็กๆเลย
ทำไรคะ
ทำไรห้าไร
ที่ทาไปของไอ้นั่นนี่นะว่าเลยอย่าไปกัดเรา แม่ยกไปในคืนนั้นจริงเลยให้แม่ตาอันว่าเวลานี้ไม่ต้องแต่ว่าอยู่ จะเอ๊ะ
ไม่ถ่ายเลยนะไม่รู้จัก
น้องน้อยอย่าถ่ายเยอะ 3 นาทีเขารู้ อือฮึ เขารู้3 นาทีนะลูก
ฮะ
3 นาทีนะคะ
2 นาทีแล้ว
อือหือ
57 58 59ครบแล้ว
เอา